คนดูครับ ผมขอร้องครับ กดไลค์เถอะครับ กดเถอะครับ มันมันไม่ยากเลยครับคนดูกดกดไลค์เถอะครับ ผมพูดดีๆแล้วครับ ขอบคุณครับ โอมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยอยู่ช่อง ลีออนเกมเมอร์นะครับอ่าโอเค วันนี้นะครับผมจะมาเอ่อสอนทำของทั้งหมดในอัปเดตของแบบ AT Piece อัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็อัปเดตนี้จะมีโยรุ วี สอง แล้วก็ผลไฟนะครับผมเป็นผลไฟที่เป็นผลที่แรงที่สุดในเกม เป็นผลปีศาจที่แรงที่สุดในเกมนะครับผมนะอ่าเรียกได้ว่าเก่งกว่าเอ่อดาบบางดาบนะครับ โดยเฉพาะดาบโทจินั่นเองนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนทำโยรุแล้วก็สอนทำเอ่อผลไฟนะครับผมอ่ะโยรุ วี สองนะครับอย่างแรกเลยให้ทุกคนนะเติมเอ่อโยรุนะครับผมอันนี้คือทุกคนต้องเติมนะครับยี่สิบ Robux ซึ่งเป็นราคาที่ถูกชิบหายนะครับไม่ถึงสิบบาทด้วยซ้ำนะครับผมดาบเล่มหนึ่งนี่ครับผมคุณผู้ชมนะอ่ะ ท่านผู้ชมนะครับเก็บเงินนะครับเออวันละห้าบาทนะครับผมนะ วันละห้าบาทวันสองวันนะครับคุณผู้ชมก็สามารถจะได้มาแล้วนะครับผมก็เออนะครับผมประมาณนี้นะโอเค มา โอเคนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมให้ทุกคนมาคุยกับมีฮอกนี่ครับผมนะซึ่งอ่ะคุยกับมันนะครับเอ้ยอันนี้ผมทำ วี สอง มาแล้วนะก็คือพอทุกคนคุยกับมันใช่ไหมมันจะให้หาวัตถุดิบสองอย่างนะครับซึ่งวัตถุดิบทั้งสองอย่างนะครับมันจะมีวัตถุดิบอยู่สองอย่างที่ต้องหานะครับให้ทุกคนตีเอาจากบอสมีฮอกนะครับซึ่งบอสมีฮอกมันจะเกิดตรงนี้นะครับผมนะอันนี้อันนี้อันนี้บอสมันดารานะซึ่งบอสมีฮอกนะครับผมมันจะเกิดแถวๆตรงนี้นะตรงตรงกลางตรงนี้นะครับมันจะเกิดแถวๆนี้นะให้ทุกคนนะครับตีจนกว่าจะ drop วัตถุดิบประมาณสองชิ้นนะครับที่มัน drop จากมีฮอกนะครับผมพอทุกคนได้มาสองชิ้นแล้วนะครับผมให้ทุกคนเอากลับมาคุยกับมันนะครับอ่ะกลับมาคุยกับมันนะครับให้ทุกคนเอาผมทำ quest สอง quest เหมือนเดิมก็คือ quest แรกนะครับให้ทุกคนนะครับกด skill Z ของโยรุนะครับ quest แรกคือให้ทุกคนกด skill Z ของโยรุครบหนึ่งร้อยรอบนะครับ quest ที่สองก็คือทุกคนต้องนะครับเอ่อกดถือโยรุครบสองร้อยครั้งก็คือกดกดกดเข้ากดออกของดาบโยรุนะครับกดกดถือดาบเรื่อยๆครับจนกว่าจะครบสองร้อยครั้งนะครับผมนะอ่ะโอเคโอเคน่าจะเข้าใจนะผู้ชมนะโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะรีวิวกันเลยนะครับผมนะมารีวิว skill กันดีกว่าครับผมนะ skill Z นะครับผมนี่เป็นการปาดขึ้นไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็ skill Z นะครับนี่เป็นไงค่อนข้างหล่อเลยนะครับผมนะก็เหมือนเหมือน Blox Fruits เลยอะครับเออก็แบบก็ Blox Fruits มาครับพอดีว่าแบบอินจัดเนาะเออ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะโอเคครับต่อไป skill C ครับผมนะ นี่ skill C เป็นการเอ่อปล่อยวงเป็นการระเบิดทั่วตัวครับไม่ใช่ระเบิดเป็นการแบบ ฟันแบบฟัน ฟันเป็นวงใหญ่อะเออกูจะอธิบายยังไงก็คือฟันเป็นวงใหญ่อะครับเออ skill V ครับผม skill V skill V เป็นการพุ่งแล้วก็ฟาดนะครับผมนะ เป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ปาดแบบด้วยความรุนแรงทั้งหมดที่มีนะครับผมในดาบเล่มเดียวนะครับผมปึ้งนะครับโอ้โหแรงมากนะดู damage ดิไอ้เหี้ย damage โคตรแรงครับโอ้โห ไม่ก็แรงมากผู้ชม โอเคครับต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนทำผล flame นะครับผมอ่ะก็จะไปสอนทำผล flame เดี๋ยวจะมารีวิว skill กันก่อนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมนะโอเคครับ skill Z นะครับผมเป็นการขว้างลูกไฟไปแบบนี้นะครับผมนะผลไฟเป็นการขว้างลูกไฟนะครับผมนะอ่าเป็นการขว้างลูกไฟท่านผู้ชมน่าจะเห็นอยู่นะว่าเออมันขว้างตอนแรกนะแต่จะให้ cooldown หนึ่งวินะแต่ว่ามันค่อนข้างโกงนะเบส damage มันแรงนะครับผมนะต่อไป skill X ครับผมนะ skill X เป็นการเสกระเบิดขึ้นมาด้านหน้าของเอ่อศัตรูนะครับผมเป็นการเสกระเบิดขึ้นมาด้านหน้านะครับผมแล้วก็ skill เอ่อ skill อะไรวะ skill C นะครับผมเป็นการเอ่อ เออเออเป็นการทำเสาเพลิงนะครับเรียกว่าเสาเพลิงนั่นเองนะครับผมนะโอเค ต่อไป skill V ครับผมเป็นการ cutscene นี่ เชดโด แล้วก็ขว้างบอลเกงกิระเบิดตูมโอ้โห my god damage damage พระเจ้ามากคุณผู้ชม โอ้ my god นะครับผมนะโอเค ประมาณนี้ผมก็โอเค สอนทำเลยนะครับ ก็คือวิธีการทำนะง่ายมากคุณผู้ชมทุกคนเตรียม gem มาสักสามพัน gem นะเออเตรียมเตรียมติด เตรียม gem มาทั้งหมด สามพัน gem ครับให้ทุกคนมาที่เกาะแรกนะครับผมมาที่เกาะแรกนะฮะอ่ะเตรียม gem มา สามพัน gem นะครับมาเกาะแรกเลยนะครับชมนะอ่ะแล้วเข้ามาสุ่มกับไอ้แค่นี้นะครับสุ่มทีละสามสิบห้า gem นะครับสุ่มจนกว่าจะได้เอ่อไอไอผลไฟนะครับซึ่ง ก็ก็คือทุกคนนะต้องกดสุ่มนะครับทำไมกูกดสุ่มไม่ได้วะก็คือทุกคนนะครับสุ่มมันนะครับจนกว่ามันจะขึ้นตัวหนังสือสีส้มนะกดสุ่มไปจนกว่าจะขึ้นตัวหนังสือสีส้มพอทุกคนกดสุ่มจนขึ้นตัวหนังสือสีส้มเนี่ยให้ทุกคนมาคุยกับเอ่อ เอ็น พี ซี Bendy Dev นะครับตรงนี้นะครับอ่ะแล้วทุกคนก็กดใช้ผลไฟแล้วจบครับ แค่นี้โคตรง่ายโคตรจะโอ้โหแบบอัปเดตนี้แบบ โอ้ยง่าย ง่ายจะจัดนะครับผมนะเออไม่ถึงแบบสิบวิก็ทำได้นะน้องนะ ก็ damage แรงด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับผมคุณผู้ชมนะ อัปเดตหน้าผม spoil ไว้เลยเป็นตัวนี้นะผมมาดูไว้ นี่ขึ้นมาแล้วโอเคเจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
โอ้ยขี้เกียจฟาร์มว่ามีร้านไหนขายรหัสราคาถูกบ้างวะอยากได้แบบเทพชิบหาย แต่กูไม่อยากซื้อแพงอดีตประเด็นจะมีร้านไหนบ้างวะไอ้เหี้ยเอ้ยเครียดชิบหาย
นั่นเหรอนี่นายอยากได้รหัสเทปเทปแต่ว่าไม่มีงบใช่ไหมล่ะฉันแนะนำร้านนี้เลย เอ ที Shop ร้านบริการหายไกลแต่ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งบาทนั่นเอง มีทั้งระบบสุ่มและระบบการันตีสามารถซื้อได้ทั้งแบบสุ่มและการันตีได้เลย และมีรหัสเทปเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบ บาทนั่นเองโคตรจะคุ้มเลยแต่รหัสอย่างเทพมีผลถาวรเต็มแบบบึมบัมซัมเบย์สามารถซื้อได้เลยที่ เอ ที Shop